ก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดอายุครบรอบ 20 ปีของหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์ไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ล่าสุดวันที่ 23 มิถุนายน
เจมีไนน์ก็ได้จัดงานฉลองวันเกิดร่วมกับแฟนคลับค่ะ งานนี้ก็มีคนสนิทอย่างน้องโฟร์ทที่ไม่พลาดมาร่วมอวยพรวันเกิดยกเค้กมาเซอร์ไพรส์รีบบินกลับจากที่ไปเที่ยวกับครอบครัว เพื่อร่วมงานนี้เลยค่ะ เรียกว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความน่ารักอบอุ่น เป็นกันเองสุดๆ มีแต่ความฟินความประทับใจให้กับแฟนๆจริงๆค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะมีโอกาสฉันขอให้กอดเธอไว้ You've been on my mind.
นั่นไงล่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอ้โห
อย่าบอกนะคุณจะให้เงินผมไปสูตรอย่างนี้เลยเหรอ
คุณต้องลอง ล้วงเข้าไป
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะผมพูดจริงๆคุณลองจับตรงนี้ดู
เออผมไม่เชื่อคุณหรอก
แล้วคุณลองดึง
เฮ้ย ไอ้บ้า อย่าบอกนะมันจะเหมือนใน TikTok ที่ฉันเห็นเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนสี โอ้ยไล่ เปลี่ยนสี โอ้ยไล่เขียนสีหวังว่าจะมีทาง โอ้ยเยอะนะเนี่ยรวยอ่ะ ไล่เขียนสีได้ดี โอ้ยเยอะไปหน่อย
ใช่ครับ
กลับมาทันด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ก็ตอนแรกจะอยู่วันนี้ไงจะอยู่ภูเก็ตวันนี้แต่ว่ากลับมาหาคุณ
โอ้โห แบบนี้ไม่รักได้ยังไง
มามารักหนูนะลูก
โอ้ขอบคุณโอ้ยขอบคุณจ้าติดไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยม้าหนูเห็นม้าไปไลฟ์แล้วม้าบอกว่า อะไรนะ สมรสเท่าเทียมแล้ว ไม่ติดนะโฟร์ทนี่ก็สวยโฟร์ทนี่ก็เก่ง ตายละเขินเขิน
ครับ มาช่วยดูแลเจมีไนน์ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับในที่นี้นะครับดูแลเจมีไนน์ต่อไปนะครับผมก็ support เจมีไนน์ครับในวันที่เขามีความสุขนี่แหละพวกคุณก็มาร่วมแสดงความยินดีครับแล้วก็ในวันที่ เขาอาจจะท้อเขาอาจจะเหนื่อยครับก็ขอให้พวกคุณนะครับอยู่กับเจมีไนน์ไปนานๆตราบเท่าที่ทุกคน จะทำได้นะครับขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากไม
ครับผมขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากเป็นครับผมแล้วก็ ขอบคุณ แฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่รัก
วันนี้เป็น ที่เสร็จสิ้นแล้วก็ งดงามซะเหลือเกิน ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนครับแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกไปอีกหลายๆปีหลายๆชาตินะครับ แล้วก็อาจจะขอบคุณ
หอมแก้ม โอ้ โอ้ยน้อง
โอ้ย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
มาถ่ายรูป ได้เลยครับ ครับที่สำหรับทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้นะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับเอาไปไหนอ่ะ
เอา
อยู่ก่อน
เอา
อยู่ก่อน โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาใน
อะไรอ่ะ What is this? โอเค อะไรนะ ไม่ร้องนะไม่ร้อง
นี่เป็นจิ้งจก
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ